อ่าอืม
อืม แล้งมาผักนึงก็อยากอีกินน้ำให้สดชื่น
ถูกต้องต้องบอกว่าข้าวรายการมาเรียนเนี่ยเราเล้งยันว่าคอแห้งก็ต้องพักกันในสักคิดนึงนะคะ
ค่ะ
ชิมน้ำร้อยๆของสวนบ้านคุณยาย อันนี้เนี่ยเป็นน้ำอ่าอัญชันโซดามะนาวแล้วก็เป็นน้ำผึ้งด้วยโอ้โห
ใช่ โซดา และน้ำผึ้งอืมลายซิงค์อยู่ในแก้วเดียว
ถูกต้องนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราจะได้รับเกียรติพูดคุยนะคะ กับท่านแรกค่ะ พี่ประภาจินดารัตน์ค่ะ เจ้าของเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอนาหม่อมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกท่านค่ะ พี่แววตาโพธิการ สมาชิกเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอนาหม่อมนะคะตอนรับทางสองท่านเข้าสู่รายการพี่รับขับข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
นี่ต้องบอกก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ารอบก่อนเนี่ยล่าสุดเลย
นี่
เราได้มีการลงพื้นที่ไปทำกิจกรรม
ค่ะ
ซี เอส อาร์ เททางศูนย์เรียนรู้ของพี่คุณแล้วก็พี่แววตา
ค่ะ ค่ะ
เดือนนี้ค่ะพี่คุณแล้วก็พี่แววตาก็เลยยกของดีของนาหม่อมเนี่ยนะ
อืม
มาตั้งอยู่ในสตูดิโอของเรานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอิญเลยขอถามพี่คุณก่อนค่ะว่าเทมาเทไปก่อนเทจะมาเป็นสวนบ้านคุณยายเนี่ยค่ะ เรามีเทมาเทไปบ้านผือบ้างคะ
ครับผมก่อนอื่นก็ ขอเกริ่นก่อนว่าเออช่างคุณอาชีพ ช่างซ่อมรถ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อาชีพนักแข่งรถ
อืม
เลยมาคิดว่าเรา พอมีอายุข้าว วัยที่สิบสองนาฬิกาขึ้นไปแล้วมันไม่ใช่เลยครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของเราไหมโครงสร้างไหมเลยว่ามีหมอดอกตอกถอดโยอีกนึงที่สวนคุณยายนะอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่หมู่ที่สามตำบลคลองรังนะครับเลยว่าเออตั้งเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเมื่อก่อนก็ใช้ทำสนามแข่งสนามสมรส
อืม
เลยมาเออเราจะ แปลสภาพตรงนี้ครับจากสนามสมรสเนี่ยให้เป็นเรามาหันมาเลี้ยงผึ้งและชันโรงเลยว่าเออคิดว่าเออคันเอกต้องใช้หลักการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงก่อน
ค่ะ
อืม
โดยที่ว่าปรับสภาพดินปลูกปอเทืองปลูกทั่วเขียวเพื่อปรับสภาพเพื่อปรับสภาพเสร็จ
ค่ะ
เนื้อที่หนึ่งไร่นี่ปลูกพระน้ำหอมตะกี้ที่อ่าปลูก
ค่ะ
อืม
นูฮิตที่ยาปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพื่อให้มัวมัวไป
อืมปกติได้ได้จริง
อ่าพอทำไปทำมาเห็นแล้วถึง ผึ้งมันมาโยอ่าพอผึ้งมาโยอุ้งมาโยอ่ะ
อ๋อ
ถ้ามันบือจะได้จัดให้เขาเข้าไปโยในคอนโดคือจับใช้ในกรอง
อ่า
อืม
อ่าเลยว่าเออทำเล่นชอกแทกชอกแทกกันมาเลย ปีนี้เป็นที่ปีสิบว่าปีแล้วนะครับนะที่เริ่มทำแต่ว่าตอนนั้นนั้นไม่จริงจังทำ
ค่ะ
ค่ะ
เล่นเล่น เลยว่าเออพอทำไปทำมาเออมันก็สามารถ ถ้าเป็นการเพิ่มรายได้เลยก็ส่งลูกเรียนได้
อื
เลยเป็นที่ว่า
ม
รายได้เสริมนะครับนะ
ค่ะ
อ๋อ
ถึงเลยก็ เลยเป็นที่มาเป็นใจของการเรียนเป็นศูนย์เรียนรู้
ค่ะ
อืมค่ะ
อ่า
ถึงตอนนี้เนี่ยสวนบ้านคุณยายมีพื้นที่เท่าไร
อ๋อ
เรามีการจัดการแบ่งพื้นที่ไว้ทำอะไรเป็นผือบ้างคะ
อ๋อครับผมส่วนคุณยายนาหมอมเนี่ยนะครับนะมีเรื่องมีอยู่สามทีนะแต่ตรงที่เนี่ยทีหนึ่งรายแล้วมันก็แค่ทางนู้นเอเชียเปิ่นไปใครมามาเรียนรู้ไรก็สะดวกตรงนี้
มีสามที ค่ะ
ค่ะ
แต่ข้างในอันจะเป็นทำจากมีฟาร์มหมูป่ามีสวนทุเรียน
อ
อืมื
ม
และไอ้พวกนี้เขาจะอยู่กันได้เนี่ยสวนเนี่ยเขาบอกช่วยผสมเกสรและเราให้ผลผลิตและก็
ค่ะ
ข้างๆนี้จะไม่ใส่สารเคมี
อื
อืม
อ่านั่นแหละครับ
ม
มีอยู่สามทีตอนหนึ่งทีหนึ่งราย
นี่เมื่อทาง
ค่ะ
nbt เราได้ลงพื้นที่ไปนี่ก็คือเป็นส่วนด้านหน้าเหรอคะที่ไม่ได้มีไม่ได้เลี้ยงหมูป่าเดี๋ยวยังที่คุณบอก
ครับ มาเนี่ยอยู่ข้างในนะ
อื
อยู่ข้างในลาวโอ้
ครับนะ ครับ
ม
โห
มีสามทีแต่ว่ามี
เราว่าขนาดเราเดินเข้าไปเนี่ยคือลึกแล้วนะคะนี่แค่นี่ยังไม่พอยังไม่หมด
ค่ะ
ครับครับ
อ่ะ
ยังไม่หมดตี
มีอีกสามที
เราไปไม่หมดตีวันนั้น
ทราบว่าเบื่อไปแล้วเบื่อไปไม่อีกรอบละ
ต้องไปครับต้องไปครับเชิญเชิญเชิญ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> ที่นี่ค่ะเหตุผลที่เรามาเลี้ยงผึ้งแล้วก็ชันโรงในสวนบ้านคุณยายเนี่ยค่ะเรามีเหตุผลเพราะอะไรคะ
เชิญเชิญ อ่าเรามาคิดว่าเนื้อที่หนึ่งรายเนี่ยสามารถที่ว่าแปลเป็นอ่าเพิ่มมูลค่าเป็นเบียร์ได้โดยที่ว่าการเลี้ยงผึ้งและชันโรงนี่ครับต้นทุนน้อยมากนะครับนะ
อืม
อืม
คือเราแก่เลื่อยไม้เอามาทำลั่งทำลั่งใช้ได้ข้าวๆโยเราก็ได้ผลผลิตแต่ถึงก็ได้นำผึ้งแล้วก็สามารถที่จะว่าต่อยอดให้ชาวบ้านตรงนี้นะครับเขาจะได้มีรายได้เพิ่ม
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วก็เราได้นำผึ้งเราสุขภาพดีโดยที่ว่าข้างๆจะไม่จ่ายสารเคมีไอ้นี่ดี
ค่ะ
ค่ะ
มากเลย
อืม
นะครับนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าผึ้งแล้วก็ชันโรงเนี่ยมันมีหลากหลายสายพันธุ์
ครับ
อืม
ในสวนของบ้านคุณยายเนี่ยเราเลี้ยงกี่สายพันธุ์ผือบ้างคะ
ในสวนคุณยายนะครับนะมีเกือบสามสิบสายพันธุ์ตอนในประเทศไทยมีกามีสามสิบสายพันธุ์นะครับนะสายพันธุ์ล่าสุดคือก็จะกูดแต่ว่าจุดเด่นของสวนคุณยายเราจะมีพวกอีตามาพวกปีกเงินคนเงิน
โอ้ อา ค่ะ
ค่ะ
อืม
ปากหมูและกาพวกพันธุ์สายพันธุ์ใต้ดินที่ห้าอย่างและเป็น
ค่ะ
อืม
ลูกผสมระหว่างอีตามากับปีกอาปีกเงินคนเงิน
อ้าวลูกผสมก็มีเหมือนกัน
อ่า ครับ
อ๋อแล้วจุดเด่น
อืม
ลูกผสม
ของตัวนี้เนี่ยมันเป็นมันคือคะ
ขยันหาอาหารนะพึงจะรสหวานไม่ดูรายไม่ทิ้งรัง
อืมอืม
อ๋อแล้วก็เสี่ยงว่ามีผลผลิตแล้วก็เรื่องราคาด้วยเหมือนกัน
ครับผม
พันธุ์ปรือคะ
พวกนี้ถ้าอย่างเป็นผึ้งนะเราจะขายอยู่ประมาณหกร้อยเดือนห้านะ
อืม
ค่ะ
ถ้าเป็นชั้นโรงนี้จะขายอยู่ประมาณสี่สองบาท
สี่สี่
อ่า
อืม
ซีซีละสองบาทอ่า
สี่สี่ละสองบาทเท่านั้น
อืมแต่ละ
เออ
อืม
ชนิดเนี่ยเราเอามาทำอะไรได้บ้างคะเป็นผลิตภัณฑ์
โอ้แต่ละชนิดมีประโยชน์มากคนเป็นเบาหวานความดันชะลอความแก่ลดรอยเหี่ยวย่นได้ได้หมดแล้วส่วนที่เหลือเราก็เอามาทำสบู่โลชั่นเครื่องสำอาง
มัน
อ่
ได้ได้หมด
ต่างกันมันปือบ้างคะแต่ละชนิดเนี่ย
า
แต่ละชนิดจังเช่นปิงก้นก้นๆนี่น้ำผึ้งจะรสหวานอ่า
ค่ะ
อ๋อ
แต่เป็นตระกูลอิตามานี่จะหวานอมเปรี้ยวแต่ว่า
หวานอม
ค่ะ
สรรพคุณก็จะดีมาก
เปรี้ยว อืมก็คือดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
อ๋อที่นี่มาเล่นในเรื่องของการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์กันบ้างต้องถามพี่แววตาเลยอัน
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
นี้คือดูแลเรื่องของการตลาดพี่แววตาค่ะเรามีการนำน้ำผึ้งเนี่ยมาต่อยอดแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
การตลาดไป
มีสบู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีมีน้ำที่น้องกินอย่างเดียวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มียาหม่อง
อืม อย่ามองเอาเป็นเรื่องสบู่ก่อนเดี๋ยวเราจะเจาะไปทีละอย่างสบู่เนี่ยมีเป็นสบู่อะไรบ้างคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีสบู่กาแฟ
สบู่กาแฟอ๋อจะเป็นสีดำด้านหน้า
เอ่อ ใช่ค่ะ แล้วก็สบู่น้ำผึ้งผสมเอ่อมะขามมะขามแล้วก็แล้วก็ขมิ้นค่ะ
อืม อ๋อแต่ว่าสบู่กาแฟนี่แล้วทางศูนย์เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปลูกกาแฟเนี่ยเราเอากาแฟจากไหนมันผือคะ
เอ่อพอดีทางสวนคุณใหญ่สวนข้างในจะปลูกปกอาราบิก้าโรบัสต้า
ใช่ค่ะ
อ๋อลาว
เลยให้คุณแววตาเอามาทำ
บอกเองกัน
โอ
ครับ
ใช่ค่ะ
้ ทำไมวันนั้นถึงไม่บอกเราหรือว่าเราได้เดินไป
อืม เรา
เออ
ด้านหลัง
เดินไปตึ้งนู่น
ไม่ต้องต้องไปอีกอีกอีก step หนึ่งเอออีกรอบนึง
เอาไปอีกรอบนึงลาว
ใช่ค่ะ
ลาว
นี่ได้เห็นนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากสบู่
อืม
สีดำนั่นก็คือเป็น
อ่ากาแฟค่ะ
กาแฟ
กาแฟ เซตสีทองเรื่องเรื่องนั้น
สีเหลืองนั่นเอ่อสบู่เอ่อมะขามกับ
มะขาม
เอ่อ
น้ำ
น้ำ
ไอ้
ผึ้ง
ผึ้งไหมหรืออะไรคะ
มะ มีมีน้ำผึ้งมีมะขามแล้วก็มีขมิ้นค่ะ
อ๋อ
อ๋อเขาบอกว่าเอ่อมะขามกับน้ำผึ้งแล้วก็ขมิ้นเนี่ยมันจะดีต่อผิว
ช่วย ใช่ค่ะ
อืม
ทำให้ผิวขาว
ช่วยขับผิวค่ะ
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าหากว่าใครที่ว่าดูแลเรื่องผิวตัวเองจริงๆกันจะรู้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ว่าการเอาขมิ้นเอามะขามมาคัดแล้วก็ใส่นุ่มมันเนี่ยก็คือทำให้ผิวขาวอืมอ่า
ใช่ค่ะ ผิวมันจะ ผ่องใสกันเลยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งละเกียว
มีอะไรนะ ค่ะ
อีกตัวหนึงอันมันสำหรับคนที่ว่าผิวแพ้ง่ายค่ะ
อ๋
อืม
เอาสูตรเย็นของของ
อ
สมุนไพรเนี่ยค่ะ
อืม
มีใบบัวบก
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีใบเตย แล้วก็มี
อืม
อ๋อ
มีบัวบกใบเตยแล้วก็ ใบ ใบยะนางแดงค่ะ
นั่นเลย
อ๋อใบยานางแดงเสี่ยงวรภามาด้วยไหมคะวันนี้
ค่ะ
ครับครับนี่
ผ้ามาค่ะ
นี่ก็คือเป็นตั่วนี้เลย
นี
ครับ
ค่ะ
ก็คืออ๋อเป็นในเรื่องของสมุนไพร
ไอตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับใครที่ว่ากลัวว่าโอ๊ย
ผิวแพ้หายแล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อฉันจะผิวแพ้ง่ายไหมถ้าไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถใช้ตัวนั้นได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนี้แสดงว่าสบู่ของเราเนี่ยมีทั้งเป็นสามตัวเหรอคะ
สามสูตร
ใช่ค่ะ
สามสูตรอืม
สามสูตรสูตรแรกเป็นเกี่ยวกับกาแฟสีดำ
สครับผิวนะคะเนี่ย
เป็นสครับ
อ๋อสครับผิว
สครับผิวแต่ผิว
ผิว
เออใช่
สดใสค่ะ
ว่า
ค่ะ
ต้องบอกว่าใครเดียวว่าชอบสครับผิวคัดผิวให้ผิวขาวเนี่ยนะเขา
อืม
ใช่ค่ะ
จะชอบไปตามร้านที่ว่าค่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
มีกากกาแฟ
เอากากกาแฟ
ใช่ค่ะ
ไหมอ่า
แต่ไอตัวของเรานี่ใส่กาแฟที่ว่าไม่ไม่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่
กากมันนะ
เอาไม่ใช่
กาก
ใช่ค่ะ
กาก
อืม
ใส่กาแฟบริสุทธิ์เลยที่ว่าเราอยากไม่ได้ใช้ที่อะค่ะ
อืมมัน
ค่ะ
อ๋อ
มันมันช่วยมันผือบางครั้งถ้าเป็นกาแฟสดเลย
มันมันช่วยมันมันจะดีว่าที่เป็นกากพอเป็นกากมันเฉพาะที่ว่าสครับผิวให้เรานั้นใช่
มันมันแค่
อ่ามันคัด
ไหมแต่
ช่วยคัด
ใช่
มันคัดกี่ไก่
เฉยๆ
ค่ะ
คัดกี่ไก่แล้ว
เออ
แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เราอะผิวสครับเราแล้ว
นั้น
อืม
อืม
ผิวก็ชุ่มชื้นแล้วก็
อ่า
เหมือนกับว่า
ช่วยบำ
มัน
ช่วย
ช่วยบำรุง
บำรุงไป
ช่วยบำรุง
ผิวอ่
ด้วยอื
ผิวได้ด้วยค่ะ
า
โอ้โห
ม นี่
นี่อยาก
นี่ไม่ใช่เล่นๆนะคะสรรพคุณ
ใช
ใช่ค่ะ
สมุนไพร่นี้อัดแน่นเลยในหนึ่งก้อน
ถูกต้องค่ะเดี๋ยว
นอกจากนี้
อันเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะว่าเออเนี่ยสบู่เนี่ยคือสบู่สามตัวนอกจากนี้นะครับที่อย่างที่พี่บอกเมื่อกี้
ค่ะ
ก็
ผลิตภัณฑ์อะไรเลยบางคะ
มียาหม่องค่ะ
ยาหมอง
ยามองลาว
ใช่ค่ะยาหม่องงั้นเรามีตัวช่วยที่ว่า ช่วยให้ช่วยให้ คนที่ว่า เคล็ดชาอะไรเป็นเนี่ยค่ะเพราะว่าสมุนไพรตัวนี้ใช่สมุนไพร
แคท ปวดเมื่อย
ค่ะ
ตัวเนียนมันเป็นของโบราณที่ว่าเขาใช้มามานานแล้วค่ะ
อืม
ช่วยในการปวดเมื่อยและก็เหน็บชาเราก็
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เลยเอาตัวนี้มามาใส่ในในยาหม่อง
อ๋
อืมใน
มัน
อ
ตัวของยาหม่องอะค่ะ
เป็น ค่ะ
ในส่วนของน้ำผึ้งอะค่ะเราเอาส่วนไหนมาผสมในยาหม่องบ้างคะ
เอ่อไข่ผึ้งค่ะ
อ๋อ
เอาไข่ผึ้งใช่ค่ะ
เอาไข่ผึ้งมา
เอามาผสมในในในตัวยาหม่อง
อืม
อืม
เพราะว่าทุกตัวที่เราทำใน
ค่ะ
แปรรูปนี้เราจะมีส่วนของน้ำผึ้งไม่ว่าไข่ผึ้งหรือน้ำผึ้งเราจะเอามาใส่ในในในผลิตภัณฑ์ของเรา
อื
อืม
ทุกอย่างเลยค่ะ
ม
ค่ะไข่
วันนี้เรามีตัวอย่างไข่ผึ้งไหมคะ
ไข่
มี
ตัวภาพ
ผึ้ง
ค่ะไอตัวที่กลอง
ภาพ
อ่า
สีเหลืองเนี่ยค่ะไข่
อ่ากองสีเหลืองน้องด้า
อ่า
ผึ้งค่ะ
หยิบมาเลยน้องด้าลูกอืม
ขออนุญาตขออนุญาต
หยิบมาเลยนะคะข้อ
แกะเลย
อ่า
แกะเลยได้ไหมคะแกะ
แกะได้
แกะ
เลย
เลยเออ
ข้ออยากแกะ
นี่ซะ
แกะเลยครับเอาเลย
เลย
ซะว่ามันเบาๆจัง
เลย เอายั่งเยื่อข้างใน
ใช่ค่ะ
มีเงี้ยมีเงี้ยไม่ต้องตกใจ
ไม่มี
อ๋อไม่
เอาไปเอาเอาไหมเอาไหม
อ๋อเงี้ยเงี้ย
ข้อหยิบอันไหมนะคะ
อ๋ออ๋ออันไม้อันด้านล่างอันนั้นอันนี้อ่
พอดีว่าโชว์เลยนะอันนั้นนั้น
เออ
านี่ก็คือเป็นตัวไข่ผึ้ง
อืม
ไข่ผึ้งครับ
ค่ะเดี๋ยวก็
ไข่ผึ้งนี่ถ้าเราเล่นถึงความพิเศษหรือว่าคุณไอไอจุดเด่นของมันนี่คือยังไงคะสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
นี่คือไข่ผึ้งนะ
อ่าสกัดเอามาทำเป็นตัวเร่งเพื่อที่จะให้ผึ้งเข้าอยู่ได้
ตัวเร่ง อ๋
ถ้าถ้า
อ๋อ
อ
ปั๊บผึ้งจะเข้าอยู่ในรังได้เร็วเป็นตัวเร่งแล้วก็มาทำยาหมองยาผสม
อ๋อ ค่ะอ๋อแสดงว่าตัวไข่ผึ้งนี่ที่เราขายเนี่ยบางคนได้อยากเลี้ยงสนใจเลี้ยงก็คือเราเอาไปทาปลายเทรูปากทางเข้าบ้าน
มีประโยชน์หลายอย่าง ถ้าที่รัง ครับ ผมแล้วก็เขาเข้าอยู่เลย
ค่ะ
อ๋อ
เป็นการเร่งให้เขาเข้าอยู่
ทำไมมันมันมันฉายกลิ่นเหรอคะมันคือ
อ่าเขาจะกลิ่นของมันเผื่อจะอ่าเขาพอเขาได้กินนะนะพวกนี้จมูกเขาจะไหว
อ๋อ
อืมใช่ใช่
เสร็จแล้วพอโอ้นี่เบื่อบ้านไหมไหนก็นี่ที่ว่าเพิ่งแยกร่างใหญ่ร่างพอท่าปั๊บเขาก็ชวนนางพญาได้มาอยู่สร้าง
อ๋อ
อืม
อาณาจักร
แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ต้องมีการไปนั่งเลี้ยงดู
เป็นการเรียง
โอ้ไม่ต้อง
ปล่อยได้เลย
ครับ
ร้อยแต่ตาม
ใช่ค่ะ
ท่านเลี้ยงวัวท่านต้องห้ายา
ธรรมชาติ
ค่ะ
ท่านเลี้ยงหมูต้องห้าหยวกอันนี้ไม่ต้องครับนะเขาไปหากินเอง
โอ้ไปหากินเองได้เหมือนกัน
แต่การลดต้นทุนอ่าเรา
อืม
แบบจะได้ผลส่วนดีก็คือถ้าไม่ถ้าเราปลูกมะพร้าวมะพร้าวอาทิตย์ผลผลิตมาให้ทุเรียนเงาะอะไร
ค่ะ
อืมอืม
ก็ได้ผลผลิต
คือมันช่วยกันนั่น
มา ช่วยผสมเกสรเราก็ได้น้ำผึ้งก็มี
อืม
ค่ะ
ประโยชน์มาก
แต่ว่าที่หลวงได้อยากรู้อีกนึงค่ะว่าไข่ผึ้งเนี่ยพอมันไปอยู่ใน
ยาหมอง
มันยาหมองของเราอะค่ะมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอะคะ
เอ่อทำให้แข็งตัวค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือเราใช้ไข่ผึ้งให้ตัวมันหมองเนี่ยมันแข็งตัว
อืม
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าจากที่ได้ไปดมเลหอมเลวันก่อนนั่นก็คือหอมนะ
อืม ค่
ค่ะ
รู้สึกว่ามันมีความหอมแล้วก็ดมแล้วสดชื่นยิ่งด้วยถ้าหากว่าใครทุกหมดกัดหรือว่ายุงกัด
ะ อืม
ใช่
เนี่ย
อ่
ค่ะ
ก็คือเอาไปป้ายอันนี้
า ครับครับ
ค่ะ
ก็ช่วยได้เหมือนกัน
จะให้เร็วค่ะ
อ๋อ
จะให้เร็วนะคะ
พวกนี้มันจะทำจากส่วนผสมของเกสรดอกไม้ร้อยแปดเลย
ค่ะ
โอ้
นะที่มันเอาออกมาทำ
อ๋อ เสี่ยงว่าพี่คุ้นค่ะนอกเหนือจากเราขายบูเอ่อผลิตภัณฑ์แบบนี้แล้วเรายังมีการขายบ้านผึ้งด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผมทางสวนคุณยายผมก็ได้ทำ
โอ้โห
เป็นนายหน้าใกล้บ้านกัน
หลากหลาย อ๋อ
ดาวเท่าไรคะต้องดาวเท่าต้องต้องต้องพ้นเดือนเท่าไรคะนี่
เดี๋ยวปัด เออก็
มีราคาบันผือคะ
มีดาวตั้งแต่สามร้อยหกร้อย
อ๋อ
สองร้อยห้าสิบอะไรมาเนี่ย
อ๋อ นี่ยังแต่เราหยกตัวอย่างพามาวันนี้เนี่ยก็คือเป็นบ้านพันปรือให้พี่คุณลองอธิบายเลย
อ่า ครับอ่า ยังยังส่งบ้านนั้นก็หกร้อยครับ
ส่งบ้าน อ๋อนี่ส่งบ้านลังเย้วะลัง
ลังย้ายครับลังย้ายหกร้อย
ลังเย้เยอะเดี๋ยวหกร้อยเท่านั้นค่ะคุณผู้
ไม่
เออ
ชมค่
แป้ง
ไม่ต้องลัก
ะ
ค่ะ
ลาน
ไม่ต้องลักล้านก็สามารถโยได้นะ
อ่า
ไม่
คะ
ครับ
ต้องเดาแล้วว่ะสื่อ
แต่
อ่า
สดเลย
ต้องบอกว่าเซอร์หกร้อยนี่สามารถสร้างมูลค่าได้ประมาณเท่าไรคะถ้าหากว่าคุณขับโย
ครับผมเสือหกร้อยปั๊บข้าวโยปั๊บสามารถทางส่วนคุณยายสามารถให้ผลผลิตได้ประมาณแปดขวดขวดหก
ค่ะ
อืม
ร้อยคูณเข้าไปครับ
อ โอ
ค่ะแล้วไม่ใช่หนเดียวนะ
ครั้บ
ได้ไปตลอด
เก็บไปได้ตลอด
อื
เก็บได้ตลอด
เลยครับ ครับ
ม
ระยะเวลาว่างเราจะเก็บได้แต่ละหนเนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ่าในกรณีที่ว่าถ้าว่าเขาสมบูรณ์มากนะด้วยเนื่องด้วยทางอาหารในก็
อืม
อ่าครีมข้าวโยปั๊บยี่สิบวันนี่ก็เก็บได้เลยแต่มากหน่อยขึ้นโยกับว่าแหล่งอาหารด้วยปริมาณพึ่งด้วยนะ
พึ่งเข้ามาอ๋อ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นบ้านเป็นหลังเหลว
อืม
แล้วถ้าบ้านไม่ใช่เป็นแบบหลังอีกแบบหนึ่งแบบผือคะ
แต่มัน
อ่านี่เป็นของชันรงค์หรือว่าอุ้งบ้านเรานะ
อ๋อ
อ๋อนี่สำหรับอุ๋
ครับนะ
อง
ง
อุ้งไอ้นูพึ่ง
ค์องค์บ้าน
ไอ้หนู
อ่
เราอันนี้รู้
พึ่ง
า
ว่าชนะโรงชนะโรงเนี่ยคือไม่เจ็บตาเอาตกตัว
อ่า ครับเขาไม่มีเหล็กในนะ
เขาไม่มีแรก
ไม่มีเล็กในแต่ถ้า
ครับนะแต่ตอน
ใน
พึ่งล่ะคะ
เป็นพึ่งเขาจะมีเหล็กใน
บู๊เจ็บยังแน่นอนค่ะ
อืม แสดงว่าอุ้งนี่มันจะตัวเล็กๆมาค่ะ
ครับผม
อื
<laughs> อื
อ่า
ม
มซึ่งแสดงว่าราคาฟังนี้ล่ะคะชนะโรงเนี่ยเราขายเป็นผืน
อ่าชันรงค์ถ้าคนดูของเขาก็เริ่มต้นจากสองร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อย
เขาเรียกเป็นคอนโดลาวโด
ราคาย่อมเยา อ่า
อืม
<laughs> คอนโดชนะโรง
<laughs> ครับ
ราคาถูกมากๆสองร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ
อืมไม่ต้องดาว
ครับ ไม่ต้องดาว
ไม่ต้องดาวด้วย
สื่อซอด
เจอ
ถูกต้อง
เลย
<laughs> นี่เถอะมันแล้วถึงไข่พึ่งเนี่ยแต่หากว่าท่าเทรูก็คือให้พึ่งเนี่ยก็คือข้าวไปข้าวโยชนะโรงก็เหมือนกันไหมคะ
ข้าวโย ครับ ชนรงค์เราก็เอาบ้านเราถ้าว่าภาษาบ้านก็อย่าขี้อุ้งหรือแต่ภาษาวิชาการเรียกว่าป๊อปเปอริส
<laughs> ขี้อุ้ง อ่ะจ้ะ
ป๊อปเปอริส
อ่าเพื่อจะท่า
อืมเหมือนกันอืมก็คือ
หลักการเดียวกันครับอ่าพอพวก
อ๋อ
ท่าที่
นี้จะจำกลิ่นพอได้กลิ่นเสร็จเขาสั่งแยกรังเขาก็ข้าวอยู่ได้เลย
ก็ท่าตรงไหนก็เวลาท่า
อืม
ปากตั้งข้าว
นี่
ปากตั้ง
กับฟ้า
นี่นี่คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะคะรูเป็นรูแหลกๆอยู่นะ
ข้าว
อ่าครับ
นี่ก็ทาไปตรงนั้นเลย
อ่าตัวก็เอียด
ทางข้าวมันมีรูเดียวใช่ไหมคะ
ไข่ไข่พึ่งเดนองด้าโชว์มา
ครับ อ่า
อืม
ละเกียวเนี่
อ่
ค่ะ
ยค่ะทาไป
า
ใช
ก็คือทาลง่ไป
อ่ามันคนละตัวกันนะ
อ๋อ
อ่า
ไอตัว
อ๋อคนละ
แต่มัน
นี้
ตัวกัน
ก็ละตัวกันนะ
อันนี้
อ่า
ค่ะ
คือทาพึ่ง
ไอ้นี่ถ้า
ใช่ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
พึ่งแต่ถ้าว่าอีกตัวที่ดำๆมันก็ถ้าชันรงค์ถ้าอุ้ง
แต่อันนู้นอีกตัวหนึ่ง อ๋
ค่ะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า
อ
คือได้หมดไม่ใช่
อืม
ค่ะ
พึ่งก็พึ่งชันรงค์
กระโรงชนะ
ถ้าว่าเราเอา
กับชันรงค์
โรง
ไอ้นี่ไปท่าอันนู้กับพึ่งนู่นเลยข้าวอันนู้
พึ่งข้าวตรงตองอุ้งไม่ข้าว
ใช่
ไม่ได้นะเลี้ยงให้ถูกนะเลี้ยงให้ถูกด้วยเหมือนกัน
อ่า อ่าเรื่องอะไรตัวกองใครกองมัน
เรื่องทีนี้พอว่าพึ่งกาถึงว่าเอ้ยเอียดจังบ้าน
มัน ครับ
มาวันนี้เนี่ยค่ะรายได้ที่เข้ามาในกลุ่มเนี่ยค่ะเป็นมันผือบางคะ
<laughs> ไม่สมมาแล้ว
ก็ผลดีคือหนึ่งเราสามารถที่ว่าให้เพื่อนสมาชิกในวิสาหกิจชุมชนของเราคนได้มีรายได้ทุกคนกัน
อืม
ใช่
อืม
เสร็จแล้วถึงสำหรับส่วนคุณยายเองก็สามารถที่ว่าเป็นรายได้เสริม
ค่ะ
และก็สามารถส่งลูกเรียนได้
อ๋
นะเป็นดาบสอดไส้
อืม
ออืม
ค่ะอืม ต้องบอกว่าตอนนี้นะมันมาถึงระดับที่ว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นวิสาหกิจชุมชนให้กับชาวบ้านแล้วเนี่ยอยากทราบว่ามีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาเรียกว่าเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ต้องเรามา
ครับ อ่า โอเคครับเป็น
สนับสนุนเนี่ยค่ะ
พัฒนา
คำถามที่ดีนะครับนะอย่างส่วนคุณยายเนี่ยครับนะกาได้ แรงบันดาลใจจากเกษตรนะก็ได้ส่ง
ค่ะ
อืม
เสริมสนับสนุนถึงเลยว่ามาถึงทุกวันนี้ลูกค้ามาจากสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์และบาหลี
โอ้
อื
ก็มา
ค่ะ
นะ
ม
อันนั้นลังกาวีแล้วก็มามาเลฮันบอยล่าสุดก็มาจากมาเลเซียหกสิบคนระดับผู้นำ
อืม ค่ะ อืม
โอ้โ
ค่ะ
แต่
ฮ
ทางคุณสามารถถ่ายทอดเขาได้ไปต่อยอดได้ไปเรียนที่
ค่ะ
ค่ะ
นู่น
อืม
อื
มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาเรียกว่ารวม
ม
อ่า
พัฒนาพื้นที่เราบ้างคะ
แปรรูปผลิตภัณฑ์มีบ้างไหมคะ
ก็ ก็อ่า
ทางในด้านจังหวัดหรือว่าอำเภออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าคุณเวตาตอบไปตรงนี้
อำเภอก็มีมีเกษตรอำเภอนาหม่อมนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ที่เข้ามาช่วย
เขาเข้ามาทำคือบ้างคะ
ตรงนี้เขาเขาจะมาสอนนะคะวิธีการทำอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อบตอบตเขาก็มีโครงการที่ว่าไปเล่ห้าน
อ๋อ
พาเราไปเล่ห้านกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเล่ห้านกันว่าเอ่อไอ้ได้ที่ว่าเราเรามาทำได้เราก็เรามาทำกันค่ะ
อื
อืม
ถึง
ม
สวน
คือ
เกษตรนาหม่อมเขาจะมาสอนเมื่อเราต้องการรวยอะไรเราจะโทรไปบอกเขาเขาจะมา
อืม ค่ะ
อืม
สอนให้เราถึงเราเป็นตัวสอนคนที่ว่าเข้ามาเล่ห้านในสวน
อืม อีกที
เราก็
อีกทีหนึ่ง
หนึ่ง
สอนคนอีกทีนึงค่ะ
แล้ว
อืมก็คือเรียกว่าเป็นการสนับสนุนพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆพาไป
อืม
ใช่
แลงานแล้วก็เอาลอบมาถ่ายทอดให้กับสมาชิก
สมาชิก
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้โฮ ถือว่าดีมาก ๆ ทีนี้เสี่ยงว่า
ค่ะ
พอตอนที่ว่าตอนนั้นมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าพบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เรามีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เสี่ยงว่าจากขายแบบปกติแล้ว เอามาขายในเพจแบบออนไลน์ด้วยเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เป็นมันผือกับพี่วตาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ลูกของบคุณนะคะเขาเขาเขาเก่งในเรื่องในเรื่อง
อ่า อ่า
ออนไลน์
ออนไลน์เขา
ลงตัง
อืมเด็ก
ก็เลย
ค่ายใน Shopee อะไร
สมัยใหม่อะนะ
ใช่ค่ะ
ครับนะ
อืม
อืม
เขาก็ขายในช่วงออนไลน์ขายดีนะขายดีวะ
ก็ กระแส กระแสตอบรับดีแล้ว
ช่วง
ขายดีกว่า
ก็ยอดอ่
ที่ว่าใช่
ปกติ
าใช่ใช่
ค่ะ
อือ ๆๆ
ตอนนี้ล่ะคะมันผือขายดีเหมือนเดิมไหมคะ
เพราะว่ามัน ก็โอเคครับผลิต
เหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ไม่ทันนะครับนะ
สบู่
โอ้ผลิตไม่ทันเลย
สบู่ได้เอามาแค่นี้เพราะว่าขายเอาไม่ทัน
ครับ อ่าเพราะว่ามา ทำแค่ถึงเม็ด
อืม
ส่วนใหญ่ลูกค้ากลุ่มไหนที่เข้ามาสั่ง
ทำไมพอเรา เออลูกค้าส่วนมากจะเป็นถ้าว่าลึกๆแล้วนะมันหลากหลายแต่ว่าที่มากๆที่มากเอาเช่นว่าผู้สูงอายุเกษียณอายุคือเขาว่าว่างๆจบจะเออทำตั้งแต่เกษียณหรือทำไรเออ
อื ม ค่ะ
อืม
อืม
มาเลี้ยงผึ้งเลี้ยงชันรงค์อะไรเนี่ยเขาก็
อ๋
ค่ะ
มาดูงานบ่อยมา
อ
แล้วก็มีอีกจุดนึงนะที่ว่าขายอันกาถนนคนเดินของ
อืม
อ่าถนนคนเดินของ
ตำบลคลองรังค่ะ
อ๋
นาหม่อม
ของรัง
เขามีค่ะ
อ
อ่า
เขาจะมีเอ่อศุกร์ที่หนึ่งกับศุกร์ที่สามของเดือนเราจะขาย
วัดชุก อืม
ค่ะ
ช่วงนั้นจะขายดีค่ะ
อ่า
รู้สึกว่าจะตอบตอบรับได้มากนะ
อ
อืม
เหมือนยิ่งได้ทำไม้ผลิตภัณฑ์ไม้ที่เป็นกาแฟกับใบบัวบกเลยนี่ค่ะ
ืม ค่ะ
ค่ะ
ตอบรับได้ดีมากเลยค่ะ
อืม
โอ้โฮ อา ตอบรับได้ดีเลย เราก็เลยอยากรู้ราคาแล้ว
ใช่
ใช
ค่ะทีนี้ว่า
่
อ่า
ราคาเนี่ยของสินค้าแต่ละอย่างเนี่ย
ค่ะ
เราขายอะไรเป็นปรือบ้างคะ เอายกตัวอย่าง อย่างเช่นสบู่เนี่ยขายก้อนละเท่าไรคะ
สบู่ขายก้อนละสามสิบเก้าบาทค่ะ
ก้อนละเท่าไรนะคะ
ก้อนละ
ก้อนละสามสิบเก้าบาทค่ะ
สามสิบเก้า บาทโอ้โ
ก้อนละสามสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ ผู้ซื้ออยู่ได้ผู้ขายก็อยู่ได้
ฮถูกมากๆ น
ค่ะ
ราคาเท่ากันไหมคะแต่ละสูตร
ี่
เท่ากันค่ะ
อืม
ถ้าเซอร์สามก้อนล่ะคะ
ถ้าซื้อสามก้อนลดให้แค่ร้อยเดียวค่ะ
ไอ้ยะโร
สามก้อน
สามก้อนร้อย
ปรือ
ร้อยแต่จริงปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ก้อนละสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบห้า
บาทเซอร์สามก้อนในสามก้อนร้อยแต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ
อืม
เซอร์ก้อนเดียวคุณผู้ชมจะได้อยู่ที่สามสิบเก้าแต่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเซอร์สามก้อนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะนี
ใช่ค่ะ
อืม
่ อันนี้ก็คือในส่วนของสบู่
ค่ะ สบู่
ค่ะ
ที่นี่ย่ามองเหรอคะย่ามองเหรอคะเป็นบือ
ยาหม่อง ขวดใหญ่ห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ขวดใหญ่ห้าสิบเก้าบาท
ขวดใหญ่ห้าสิบเก้าบาทลาว
วันนี้มีตัวอย่างขวดใหญ่ไหม
ขวดเล็กสามสิบห้าบาท มีค่ะขวด
อืม
อ๋อ
ใหญ่มี
ขวดใหญ่ห้าสิบเก้า
ขวดเล็กสามสิบห้าบาทแล้วก็มีมีส่วนลดที่ว่าสามขวดร้อยแล้วค่ะ
มีสามขวดร้อยลาวโอ้โ
อืมใช้แบบง่ายๆอันก็จะไม่
ใช่ค่ะ
ห
ทอดง่ายๆอันน่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่
ทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะอยากรู้นั่นแหละที่เราเห็นตังอยู่น้ำผึ้งที่เป็นขวดๆเลย เราขายแบบแบบน้ำผึ้งสดเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ราคาเป็นมันผือคะ
เอ่อน้ำผึ้งน้ำผึ้งพุ่งโพร่งนะคะขวดละหกร้อยค่ะ
น้ำผึ้งโพรง
อืม
เอ่อ
ขวด
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ขวดใหญ่
ขวดแล้ว
ทีมงาน
นะคะขวดใหญ่อะค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานของเราจับภาพก่อนเลย
อ๋อ
เอาน้ำผึ้งโพรงขวดใหญ่ค่ะ
อืม ค่ะ
คนละหกร้อยนะคะ
น้ำผึ้งโพรงขวดใหญ่หกร้อยบาท
ขวดใหญ่นี่คือราคาหกร้อยบาท
ค่ะ
อ
ค่ะ
อืม ต่อืไป
แต่ขวด
ม
ค่ะ
เล็กอันน้ำผึ้งชันนรงค์นะคะ
ชันรงค์
ชนะ
เอ่อขาย
อ๋อ
โรง
ซีซีละสองบาท
สี่สี่ละสองบาท
อืม ถ้าเป็นขวดพนันเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นขวดใหญ่อันพันสองนะคะ
ค่ะโอ้มัน
โอ้โ
แต่
จะแพง
ห
ถ้าว่าเป็นขวดเล็กขนาดนั้นสองร้อยเออสามร้อยห้าสิบค่ะ
กว่า อื
อ่า ก็คือ
ใช่
ม
ขวดเหล็กที่เรากำลังเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ใช่ไหมคะพี่แววตาคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทเป็นน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มี
ผึ้งชนะโรง
ใช่ค่ะ
มีทางน้ำผึ้งแล้วก็มีผึ้งจากชนะโรงด้วยนะ
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
นอกเหนือจากนี้นะคะ ไอ้ที่ว่าเป็นเหล็กเยี่ยวนี่เป็นไข่ไข่อ๋อไข่นี่ไข่ผือคะ
ใครใครใคร
ก็ละร้อยนะครับนะ
อืม ก้อนละร้อย
อืมก็ละร้อย
สามารถท่าในรังผึ้งให้ผึ้งข้าวโยได้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบรัง
โอ
เซ่
ต่อ
อืม
นะครั้บเอ่อท่า
ก้อนนะคะ อ่า
เพราะ
สี่
ท่าได้เลย
ว่าเราถ้าแบบเรียก
สิบถึงห้าสิบรัง
ท่าบัตรท่านท่าอ่
เรียกเอาแล้วนะ
อ่า
แล้ว
า
เออ
แล้วแล้วแล้วเรียกนี่คือมันโยได้กี่
อ่าตายดีตายเร่งให้เขาเข้าเร็วนะอาทิตย์ละครั้งท่าเลย
เดือนอะไรยังไงคะ
อืม
อ๋ออาทิตย์ละครั้ง
อ่าไปถึงเขาเออเปิดเซ็ตกับท่าท่าท่าครับ
โอ้ใช้ได้นานนะคะนี่
แล้วข้างๆเนี่ยเราต้องมีการปลูกอะไรมาเป็นตัวดึงดูดด้วย
อ่าเป็นคำถามที่ดีมากนะครับข้างๆนี้เราก็สมควรจะปลูกพวกอาหารของเขาแหละ
อืม
นะอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นว่าอาหารที่เขาชอบมีรักแรกพบพวงชมพู่ไรเปล่ามากอ่า
อ๋อ พวงชมพูนี่เหมือนเดซเลยนี่
ใช่ค่ะ
นั่นอ่า
อ๋อ อันนี้คือแสดงว่า โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือมีประโยชน์
มาอยู่ใน
มีประโยชน์
มากๆเลย
อยู่ในสวนนางเปเลยแต่อยู่ใน
ครับ ครับ
ใช
แก้ว
ผม่
อันนี้ อันนี้ใบบัว ใบ
ไว้
อ่
บัวบอก
ก็บอก
านั่นเออ
อันนี้ใบบัวบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะที่อันนี้เป็น
ค่ะ
อืม
สมุนไพรเหมือนกันถึง
ครับ
อืม
นี้อันนี้ก็คือ
มะนาว
อืม
อ่ามะนาวกับที่
มะกรูด
มะนาวกับที่สวนค่ะ
สวนเออที่สวนลาว
อ๋อ นี่ก็ได้ส่วนกันมันกันลาว
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือค่ายหมดเลย
อืม กลายหมด
เหมือนยาหม่องกับเหมือนแหละส่วนผสมต่างๆก็มาจากในสวน
ผึ้งและ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
ชันรุ่งมาจากในสวนเพราะว่ามันถ้าเราเลี้ยงผึ้งและชันรุ่งนี่คือมันต้องไม่มีสารเคมีมันนั่นเขาจะตายยกรัง
ค่ะ อ
อ๋
อ่า
ืม
ซึ่งเพราะฉะนั้นเราเลยกินของที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพโดยที่มีสารเคมี
อ
อืมอืม
ค่ะ เอาน้ำเอายามองมาทากินน้องด้าเอา
ค่ะ
เออ
เฟืองฮิตโลเฟือมอืม
อ่า
เออ
ยา
โอ
อย่ามอง
มองเอาแขวกฮิต
เค
คอยเปิดเออ
เปิดเปิดเปิดแขวกให้คนผู้ชมได้เห็น เราจะต้องช่วยกันไขโค้งตอนนี้ <laughs> คุณผู้ชมคะเวลาแค่อีหมดแล้วค่ะเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีสุดท้ายนะคะ ถ้าว่าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าเข้าในเพจของสวนคุณยายได้เลยนะครับนะเพจสวนคุณยายเอ
อ่านี่เราขึ้นให้บนหลังจอแล้ว
อ
สวนบ้านคุณยายแกรนมาการ์เด้
ค่ะ
อ่า
นพิมพ์ไปใน Facebook ได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรเบอร์ได้ได้บ้างคะ
ครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งห้าสี่หนึ่งหกเจ็ดสี่สาม
อ่า
แล้วก็อีกเบอร์ก็ศูนย์แปดหนึ่งอ่าอะไร
ศูนย์แปดเก้าแปดเจ็ดแปดสองศูนย์เก้าหกอ่
เออศูนย์แปดเก้า เออตาไป
ค่
า
กับยายซะเลยดิ
ะ นี่ไม่บักท่านี่ดมก็ได้นี่นะ
<laughs> เราตามไปกับยาย
ใช่ค่ะ
ได้ครับ
พันรือห้องไหม
สดชื่นค่ะ
เออ
สดชื่น
จริงไหมอันนี้ราคาอันนี้เยอะเท่าไหร่ได้เกี่ยว
ชายท่าก็ได้ชายดมก็ได้
อันนี้สามสิบห้าบาทค่ะ
สามห้าสามขวดร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะคะ
ใช่
ทางแฟนเพจสวนบ้านคุณยายแกนมากราเดนหรือว่าถ้าหากว่ายังไม่ลึกพออยากอีไปศึกษาเรียนรู้ก็ไปได้ที่ศูนย์ได้
ค่ะ อืม
ได้ครับครับผม
เหมือนกัน ท่านคุณของเรายินดีต้อนรับ
จ้า อืม
ครับผม
ค่ะ จะเป็นวิท
ไปเป็นคณะได้เลย
โทเป็น
ได้เลยหมูขนาดเต็ม
อืม
ไก่ไก่หน่อยไก่หน่อยคอยต้อนรับ
ได้ได้ เออ
ไม่น้อย
อยู่หน้าสวน
เออ
นะนี่ไม่น้อยนะอืมเพราะว่าอธิบายเก่งมาก
ไม่หรอก
ใช่แล้วนะคะอ๋อแล้วก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทางพี่คุณแล้วก็พี่แววตาของเรามากๆเลยนะคะที่ได้
ค่ะ
มารวมพูดคุยกับเราในพี่รับขับค่ะวันนี้เนี่ยได้รู้ประโยชน์ของผึ้งแล้วก็ชนะโรงแล้วก็ได้รู้ว่าเออมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้
ค่ะ
ครับ
มากๆ เลยทีเดียว เดี๋ยวหลังจากนี้เราส่งคุณนะซื้อบ้านนะหรือเอาเอาคอนโดไหน
อืม
เออ
ใช่ก็
แล้วก็ไปปลูก
อืม
หลังจากนี้อาจจะรวยว่าทำงานรัก
ไป
<laughs> วันนี้เราขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะค
ค่ะ
คร
ค่
ะ
ับ
ะ